อ่ะนะครับก็กราบสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้คุณอยู่กับผมนะครับกับ TheJaGon เราก็อยู่ในเกม Roblox นะครับ map Blue Heater สอง นั่นเองนะครับก็วันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวสั้นๆนะครับเอออาจจะแบบพานำ quest บ้างนิดหน่อยเพราะว่ามันค่อนข้างงงนะครับผมผมบอกเลยว่างงงงจริงนะครับเพราะมันไม่สอนคุยเลยเลยนะโอเคพอเราเข้าเกมมาแล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะให้เราเลือกเผ่านะก็จะมีหลายเผ่ามามากเลยนะครับ Demon นะครับ แล้วก็มีเป็นอ่าอันนี้น่าจะเป็นตัวเขาเรียกอะไรแบบอ่าพวกทูตสวรรค์น่ะเอออะไรพวกนี้นะครับเนโกะอันนี้ก็น่าจะเป็นเผ่าแมวนะครับเฟนริสเนี่ยน่าจะเป็นเผ่าแบบหมาจิ้งจอกไหมเออเผ่าหมาหมาจิ้งจอกอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็เผ่าเอลนะครับมนุษย์นะครับแล้วก็ลาพิสลาพิสนี่น่าจะเป็นอ่าเผ่ากระต่ายเนาะโอเคเรามาดูในความสามารถของตัวละครกันดีกว่านะครับก็เริ่มจากเอ่อ Demon ก่อนเลยนะซึ่งด้านขวานี้ก็จะเป็น ability ของเขานะครับก็คืออ่า Soul Reaper นะครับหรือว่ายมทูตนั่นแหละนะครับก็คือบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ heal นะครับในการฆ่าศัตรูแต่ละครั้งนั่นเองนะครับสมมติว่าเราฆ่าหนึ่งตัวนะครับก็จะบวกมา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับบวก heal มาเนาะต่อไปนะครับเป็นเผ่าทูตสวรรค์นั่นเองนะครับทูตสวรรค์เนี่ยก็จะบวก mana นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อการฆ่าในแต่ละครั้งเนาะเนโกราเตะราตะนะครับเอออ่านงี้แล้วกันนะครับน่าจะน่าจะชื่อภาษาญี่ปุ่นนะเออก็คือเออเขาเนี่ยนะครับจะบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราการฟื้นฟูความแข็งแกร่งนะครับหรือว่า stamina นั่นเองนะครับก็คือบวก stamina ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับประมาณนี้ในส่วนของ Fenris นะครับก็คือบวก สิบ critical rate นะครับทุกครั้งที่คุณฆ่าได้นะครับห้าวินาทีแล้วก็ cooldown เนี่ยสิบวินาทีนะครับประมาณนี้ก็เหมือนกับว่าสมมติว่าเราฆ่าได้หนึ่งตัวนะครับเราจะมีโอกาสเพิ่มเปอร์เซ็นต์ critical ของเราเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับห้าวินาทีนะแต่ว่าในแบบมันจะมี cooldown ก็คือสิบวินาทีนั่นเองนะครับก่อนที่มันจะใช้ได้ใหม่นะครับประมาณนี้ในส่วนของเอลฟ์เนาะต่อไปเลยในส่วนของเอลฟ์นะครับก็คือฟื้นฟู สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max Healing นะครับเมื่อคุณเนี่ยทำการรักษาผู้อื่นนะอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าว่าคืออะไรนะเอออันนี้ผมยังเล่นไม่ได้แบบลึกขนาดขนาดนั้นนะครับในส่วนของเผ่ามนุษย์เนี่ยนะครับซึ่งเป็นเผ่าที่ผมเล่นอยู่นะครับก็คือบวกทอง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อศัตรูที่เราฆ่าได้นะครับประมาณนี้นะคิดว่าทองเนี่ยน่าจะจำเป็นนะผมเลยเลือกอันนี้นะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าจำเป็นมากน้อยขนาดไหนเนาะต่อไปนะครับเป็นลาลาปินนะครับผมก็คือการกระโดดสองครั้งเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ stamina นั่นเองนะครับเออประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ทุกคนดูนิดนึงแล้วกันนะครับในช่วงตอนแรกเนาะก็สร้างๆไปเลยแล้วกันนะครับอ่าเพราะว่า ในส่วนของเกมนี้เนี่ยนะครับพอเรา เข้าเกมมาเนี่ยเขาไม่ได้บอกเราเลยนะฮะเขาไม่ได้บอกอะไรเลยสักอย่างนะครับก็คือให้เราเนี่ย เริ่มเองนะครับ เออประมาณนี้นี่นะครับก็จะเป็นหน้าตาของ map นะครับประมาณนี้เนาะแล้วก็จะมี cutscene ให้ท่านผู้ชมไปชมกันนะครับทุกคนก็ ไปหาชมกันเอาเองแล้วกันนะครับเออ มัน skip ได้ไหมวะเฮ้ยโอเค skip ไม่ได้ครับงั้นมึงก็ต้องดูพร้อมกับกูแล้วแหละนะฮะเอออันนี้น่าจะเป็นบรรยากาศเมืองนะครับที่เอ้าไอ้เหี้ย skip ได้นี่หว่าเอาโอเคนะครับน่าจะเป็นบรรยากาศเมืองแหละนะครับน่าจะ preview ให้เราดูนะครับว่ามีอะไรบ้างเนาะประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือหน้าต่าง ยู ไอ ทั้งหมดนะครับเราสามารถกดท่าทางได้นะครับอ่าพยักหน้าเนาะอ่าประมาณนี้นะครับก็จะเป็นท่าทางนู่นนี่นั่นแล้วก็จะมีประค่าประสบการณ์นะครับแล้วก็เลเวลนะครับอืมประมาณนี้นะครับแล้วในส่วนของเมนูนะครับในส่วนของคลังสินค้าเนี่ยก็จะบอก item ของเราต่างๆนะครับก็จะอยู่ในบริเวณนี้แล้วก็ item ที่เราสวมใส่เนาะส่วนสถิติเนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าคืออะไรน่าจะเป็นค่า อ่า stat ของเราหรือเปล่านะอันนี้อาจจะเอามาอัพได้นะครับอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วก็ความสามารถนะครับก็มีทักษะต่างๆเนาะแล้วก็ emote นั่นเองนะครับผู้เล่นก็คือผู้เล่นนั่นเองอันนี้คือแผนที่ทั้งหมดนะครับก็ซึ่งก็เห็นว่าค่อนข้าง กว้างอยู่นะครับซึ่งตอนนี้ก็จะมีถ้าแบ่งเป็นโซนนะก็จะมีสามโซนนั่นเองนะครับประมาณนี้เนาะ สามสี่ โซนเนี่ยนะฮะ อืม ส่วนสถานที่นะครับก็จะเป็น dungeon นะอันนี้คิดว่านะครับน่าจะเอ้ยไม่ใช่ dungeon น่าจะเป็นการอ่า fast travel นั่นเองนะครับ อ่าแล้วก็ร้านค้านะครับก็เติมนู่นนี่นั่นนะครับมีกิลด์ด้วยนะครับแล้วก็มีการตั้งค่านั่นเองนะครับ โอเคในส่วนของเริ่มเกมมานะครับเราจะเกิดอยู่ตรงนู้นใช่ไหมครับพอเราเกิดตรงนู้นเนี่ยให้เราวิ่งมาเลยครับวิ่งตรงมานะฮะยังไม่ต้องสนใจอะไรนะครับไอ้พวกนี้นี่คือไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับในตอนนี้เนาะ สิ่งที่สำเป็นสิ่งที่สำคัญจริงๆนะครับไปสำเป็นว่ะเฮ้ย สิ่งที่สำคัญนะครับก็คือไอ้ตัวนี้เนี่ยอ่ากดปฏิสัมพันธ์ไปเลยนะครับ ก็คือเขาบอกให้เราเข้าร่วมกลุ่มนะครับแล้วเราก็จะได้อ่าเป็นค่าเงินของเกมนี้แล้วกันนะครับสองร้อยบิตตัวนี้นะครับก็ ถ้าใครชอบเนี่ยก็สามารถไปกดไลค์นะครับของแมปนี้แล้วก็เข้าร่วมกลุ่มกันได้นะครับแต่วันนี้เนี่ยผมไม่ได้มาแสดงให้ดูแล้วกันเนาะเพราะว่าตัวนี้ไม่ใช่ตัวหลักของผมนั่นเองนะครับโอเค ในส่วนถัดมาครับให้เราวิ่งมาตรงนี้ครับมาหานี่เลยนะฮะซซีน่านะครับอืมชื่อเท่เหลือเกินนะครับเขาเนี่ยก็จะให้เรานะครับไปจัดการสลามนะครับสลามอ่าสลามนะครับ โอเคนะครับผมเจอสลามแล้วนะขออนุญาตซัดเลยนะปูกปากปูกปากปูกปากตายนะครับล่วงหลับไปหนึ่งนะ ก็สู้กับสลามหกตัวนั่นเองนะครับปูกปากอืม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 หลบอืมอืมเรียบร้อยนะครับผมร่วงนะครับกด E นะครับเพื่อเป็นการ dash ไปข้างหน้านะครับกระโดดสองทีนะครับก็คือก็ก็กระโดดสองทีอ่ะเออนะครับไม่ไม่มีอะไรมากนะครับ ไปกันต่อนะครับ กด Q นะครับเพื่อเก็บอาวุธของเรานะครับ และกด Q อีกทีหนึ่งเพื่อควักอาวุธของเราออกมานะครับ อ่าฟาดเลยนะฟาด ฟาดเลยนะครับฟาดเลยนะฮะโอเคสามตัวแล้วนะครับ อีกสามตัวเท่านั้น อืม อืม อืมม้วนม้วนม้วน เออ และในส่วนของกด F เนี่ยน่าจะเป็นบล็อกนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ น่าจะประมาณนี้เนาะ โอเคเราเหลือเหลืออีกสองตัวใช่ไหมไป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 เรารีบซัดเลยนะขออนุญาตนี่เลยมุมนี้นะอืมหวดหวดเลยนี่อืมท่านผู้ชมไม่เห็นแต่ผมเห็นนะครับ ผมเห็นว่ามันโดนนะ เออ เฮ้ยเมื่อกี้มึงเจ๋งเหรอตีตายนะตีสามทีร่วงนะครับสามทีหลับนะครับ ทีนี้เราเก็บเลยแล้วเราก็วิ่งไปเลยนะครับนะกดแดชไป นะฮะ โอ้ยมันอยู่ไกลจังเลยวะแม่ง นี่อืมเรียบร้อยนะครับจัดการแล้วนะโอเคทีนี้เราก็จะได้รางวัลแล้วก็เป็น skill point มานะครับวิธีการติดตั้งนะฮะก็คือไปที่ ความสามารถของเรานะครับแล้วก็กดติดตั้งได้เลยนะฮะคลิกที่ช่องนะครับเรียบร้อยนะทีนี้เนี่ยเราก็จะได้ความสามารถมาแล้วนะครับแค่เรากดควักอาวุธออกมานะครับก็จะเป็นความสามารถให้เราแล้วนะครับปุ้งป้ามนี่นะเออเหมือนจะแรงนะครับแต่ก็ได้แค่นี้นะ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมพาทุกคนไปเอายานพาหนะกันก่อนนะครับเป็นม้านะครับไก่ๆตัวหนึ่งนะฮะซึ่งให้เราวิ่งเนี่ยเหนื่อยแน่นอนนะครับผมบอกเลย อืม ทีนี้เขาก็จะบ่นๆนะครับก็ให้เขาบ่นไปนะฮะ โอเค ก็คือเขาเนี่ย จะให้เราไปหาม้าตัวเก่าๆอะไรของเขาสักอย่างนะครับก็คือท่านผู้ชมเนี่ยพอรับ quest จากตรงนี้เสร็จนะครับให้วิ่งมาตรงนี้เลยครับเห็นปราสาทตรงนี้ไหมครับ อ่าเห็นปราสาทตรงนี้ไหม เนี่ยเราก็วิ่งมาเลยนะครับมันอยู่ไม่ไกลนะครับวิ่งมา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 ตืดตืดตืดนี่นะครับเราก็จะเจอม้าเก่าอยู่ตรงนี้นะครับเรากด E เข้าไปเรียบร้อยวิ่งกลับไปหาไอ้คนเดิมนะครับทีนี้เนี่ยเราก็จะได้ม้ามา ใช้แล้วนะครับผมนะ อืมไปครับไป โอเคตอนนี้เรามาแล้ว นะครับเออพบแล้ว เออได้เลยอย่าดูแลให้นะครับเรียบร้อยนะครับเราได้ม้ามาแล้วนะครับวิธีการติดตั้งก็เหมือนเดิมนะครับเข้าไปที่เมนูนะครับคลังสินค้านะครับแล้วก็กดติดตั้งนะครับอย่าเผลอกดลบเชียวนะฮะ เออ ซึ่งนะครับวิธีการเรียกม้าออกมาเนี่ยก็คือการกด M นั่นเองนะครับซึ่งปุ่มแม่งอยู่โคตรไกลเลยนะฮะกด M นะครับอยู่ไกลจัดนะครับหลังจากนั้นเราก็มาหายามคนนี้นะครับอ่ายามเนี่ยนะเข้าไปเลยนะครับเขาเนี่ยจะให้เราไปหา หัวหน้าของเขานะครับ อ่าเราก็รับ quest มาก่อนนะแต่ว่าเราจะยังไม่ไปหานะครับเราจะวิ่งมาตรงนี้ก่อนนะครับผมจะพาทุกคนมาเอาอีกหนึ่ง skill ก่อนนะครับ อ่าก็คือมาทางนี้เลยนะครับ ตรงมาเรื่อยๆเลยเลาะทางแม่น้ำมาตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นเนี่ยคนยืนอยู่หนึ่งคนนะครับ นี่ไอ้นี่เลยนะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็คุยกับเขานะครับ โอ้ยเออเออกดผิดเอ้ยโอเคเราก็คุยกับเขานะครับอ่าเสียงกระซิบของน้ำนะครับ อ่ากดไปนะกดไปอ่าซึ่งเขาเนี่ยนะครับจะไปให้เราไปหา runestone นั่นเองนะครับ ซึ่ง runestone เนี่ยก็อยู่ใกล้ๆแม่น้ำใช่ไหมที่เขาบอกนะครับ แต่คุณดูด้านขวาบนดิเนี่ย แม่งให้เราไปหาตรงไหนอ่ะโอ้แม่งอย่างไกลนะครับอย่างเยอะนะฮะซึ่งผมจะมาบอกเลยนะครับ การเอาสอง skill นี้นะครับ แล้วก็การทำ quest ประตูด่านกับเอาม้านะครับ ผมจะบอกแค่นี้นะครับในตอนนี้เนาะอ่าเราก็วิ่งตรงมาเลยครับโดดข้ามไปฝั่งหนึ่งนะครับ คุณสังเกตเห็นน้ำพุ เออมาทางนี้นะครับ ซึ่งอย่าไปโดดไปทางนี้นะครับ เดี๋ยวตายนะครับ แล้วก็อย่าตกน้ำด้วยนะครับ ตก map ตายเหมือนกันนะครับ ผมลองแล้วนะเออมันตก map ตายจริงนะครับ ให้เรามาทางนี้เลยนะฮะนี่อ้อมมานะครับ อ้อมมา อ่าอ้อมมาครับ อ้อมมาครับ อ่ากระโดดอีกนะครับหยองหยองเลยเออ นี่นะครับ runestone ก็จะตกอยู่ตรงนี้นะครับ แค่เรากด E นะครับ แล้วเรากลับไปหาอีกคนเดิมนะครับ เท่านั้นเลยครับ จบทุกอย่างนะครับ เราก็จะได้มาสอง skill แล้วนะครับ อ่าไม่ยากนะครับไม่ยากนะฮะเพราะว่าเพราะอะไรผมถึงจะมาทำคลิปแบบนี้รู้ไหมฮะเพราะว่าเพื่อนผมเนี่ยนะครับที่เล่นเกมนี้ด้วยกันเนี่ยนะครับ คือ มันเริ่มเล่นพร้อมผมแต่คือมันมันไม่รู้นะครับเออมันวิ่งหาทั่วเลยนะครับ ผมก็เลยคิดว่าน่าจะมีหลาย ๆ คนเช่นกันนะครับที่ที่น่าจะติดปัญหานี้ในตอนแรกนะครับ อาจจะงงๆนั่นเองนะครับ ผมเลยมาบอกเป็น guideline คร่าวๆแล้วกันนะครับ เพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปสัมผัสประสบการณ์ rpg อย่างเต็มที่นะครับผมเออเราจะได้ไปประจนภัยกันนะครับ หลังจากนั้นเราก็กลับมาที่เดิมเนี่ยจะถึงแล้วนะครับ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว มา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  เออ เรามาหาลิสนะครับ เรียบร้อยนะ เราเจอแล้วนะครับ ใช่มันอยู่นี่แหละนะฮะโอเคครับเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็เหลือไอ้ quest ของอ่าไอ้นี่นะครับของยามนะครับที่เฝ้าหน้าประตูนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยให้เราไปพูดคุยกับผู้บัญชาการเบสนะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมหาแถวโซนนี้ไม่เจอเลยนะครับ เออวนหาตั้งนานนะครับ สรุปนะครับก็คือเราก็กระโดดเข้าไปเลยนะครับ นี่เขาจะอยู่ในนี้นะแคมป์ตรงนี้ นี่เขาจะอยู่ในแคมป์ตรงนี้นั่นเองนะครับ เราเข้าไปเลยนี่นะครับ พี่แกจะยืนหัวตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ กดคุยเลย เออเขาก็จะบ่นๆไปนะครับ เราก็ไม่ต้องสนใจ เฮ้ย สนใจที่ไหนอ่ะ ไม่นะครับเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นเราก็กลับไปที่ทหารยามอีกรอบหนึ่งนะครับเออเพื่อที่จะไปบอกพี่แกว่าเฮ้ยเราเนี่ยคุยกับผู้บัญชาการแล้วนะครับแต่หน้ามึงแย่มากเลยนะครับอืม เออมาครับมามา โอเคครับ เราก็คุยกับพี่ยามเลยนะครับ เออ โอเค เรียบร้อยเขาก็จะให้ยาเอ้ยไม่ใช่ยาให้เงินเรามานะครับ เออเป็นเสร็จสิ้นแล้วนะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เนาะก็ ง่ายๆนะครับอ่าผมมาไกด์แค่นี้แล้วกันนะครับ คิดว่าหลังจากนี้เนี่ยทุกคนก็น่าจะพอแบบรู้แล้วนะครับว่าว่าเป็นเกมประมาณไหน แล้วก็ต้องไปอะไรยังไงหลักๆสำคัญเลยคือม้าครับ เนี่ยม้า นะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเดินหากันนะแล้วได้เดินตามผมไปเลยนะครับทีเดียวนะครับ ผมว่าม้าเนี่ยจำเป็นมากนะสำหรับแบบนี้ ก็ถ้าใครชอบนะครับ อย่าลืมกด Like กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย